พิราบคาบข่าวในวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวกับสถานที่เชิงประวัติศาสตร์ กับวัดประจำรัชกาลไปติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าวค่ะ
โอ้โห วันนี้สาวใต้มาถึงกรุงเทพมหานครเลยทีเดียวนะครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์หรือกรุงรัตนโกสินทร์ที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2325 ดังเรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้ใกล้จะถึงวันจักรีมาน้อมรำลึกถึงพระราชศรัทธาของพระองค์ ผ่านเรื่องราวของวัดประจำรัชกาลครับ
จะเป็นวัดไหนกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
เชิญครับ
เริ่มต้นการเดินทางกันที่เขตจอมทองกันเลยนะครับ วัดแรกเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 3 หรือวัดราชโอรสารามราชวรวิหาร เดิมชื่อว่าวัดจอมทองครับ ได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์ในยุคของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นจุดเริ่มต้นของศิลปะแบบพระราชนิยมในรัชกาลที่ 3 และถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของศิลปะไทยที่ราชทูตอังกฤษยังออกปากชมว่าเป็นวัดที่งามที่สุดในบางกอกกันเลยทีเดียวครับ ออกจากเขตจอมทองนั่งรถไปต่อกันที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร วัดดังริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 2 ที่มักเรียกสั้นๆว่าวัดอรุณหรือวัดแจ้ง ได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์ใหม่ทั้งพระอาราม โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พร้อมทั้งทรงปั้นหุ่นพระพุทธรูปด้วยฝีพระหัตถ์ของพระองค์เองอีกด้วย และโปรดให้หล่อขึ้นประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามายังวัดที่สวยงามไม่แพ้กัน นั่นก็คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร หรือวัดโพ ซึ่งถือว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 1 ได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ทรงเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์จักรี แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ใต้แท่นประดิษฐานพระพุทธเทวปฏิมากร พระประธานในพระอุโบสถ ทั้งยังเป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระองค์ท่านไว้อีกด้วยครับ ออกจากวัดโพมาได้ไม่ไกล แถวย่านสวนสรานรม ก็จะพบกับวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร หรือวัดประจำรัชกาลที่ 4 บริเวณวัดเดิมนั้นเป็นสวนกาแฟใกล้กับพระบรมมหาราชวัง เป็นพระอารามหลวงที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างขึ้น เพื่อให้เจ้านายและข้าราชการทั้งฝ่ายนอกและฝ่ายในได้บำเพ็ญกุศลกันได้โดยสะดวก และโปรดให้สร้างขึ้นเพื่ออุทิศถวายแด่พระสงฆ์คณะธรรมยุติกนิกายโดยเฉพาะ ถัดจากวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเพียงแค่ข้ามคลองรอบกรุงมา ทุกท่านก็จะพบกับวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 7 สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 และได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์ในสมัยรัชกาลที่ 7 พร้อมทั้งเป็นพระอารามหลวงแห่งสุดท้ายในประเทศไทยที่สร้างตามโบราณราชประเพณีของการสร้างวัดประจำรัชกาลครับ
มาต่อกันที่ย่านยอดนิยมทั้งในหมู่คนไทยและชาวต่างชาติ นั่นก็คือย่านเสาชิงช้า ด้านหลังของเสาชิงช้าเป็นที่ตั้งของวัดสุทัศน์เทพวราราม หรือที่คนนิยมเรียกกันว่าวัดสุทัศน์ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ประจำรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล รัชกาลที่ 8 และบริเวณผ้าทิพย์ด้านหน้าพุทธบัลลังก์พระศรีสักยมุนี ยังเป็นที่บรรจุพระบรมราชสรีรังคารของพระองค์ไว้อีกด้วยค่ะเดินทางกันต่อไปทางทิศเหนือผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 9 เป็นวัดสำคัญอีกแห่งหนึ่ง เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 รัชกาลที่ 7 และรัชกาลที่ 9 หลังจากผนวดที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้ว เสด็จมาประทับที่วัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ อีกทั้งหลังจากเสร็จสิ้นพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้มีการอัญเชิญพระบรมราชสรีรังคารของทั้งสองพระองค์ ประดิษฐานณที่วัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้อีกด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ความงดงามของพระอารามหลวงที่เกิดจากพระราชศรัทธาของพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์งดงามจริงๆนะครับ มีเรื่องราวที่อาจจะแตกต่างกันออกไปบ้าง แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลล้วนสะท้อนถึงพระราชศรัทธาและพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยในพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงมีต่อพระบวรพุทธศาสนาครับน้องฟ้า
นอกจากที่เราจะได้ศึกษานะคะ ประวัติต่างๆนะคะของ ราชวงศ์จักรีแล้วนะคะ เราก็ยังได้ท่องเที่ยวแล้วก็ได้ความสนุกสนานในการที่ได้ไป ไล่วัดนะคะ แล้ววันนี้พี่ดาวกับข้าวก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ